โอ้โหเพลงเนี้ย
โอ้ยแก
อ๋อรู้จักด้วย
รู้จัก
ชอบเพลงนี้
โอ้ยชอบอ่ะเพลงนี้ชอบ
เพลงแบบเพลงโปรดอ่ะ
กูดบาย
ไม่ใช่
มันมีภาษาอังกฤษด้วยกันเพลงชื่อเพลง
เออเอางี้เลย
Kiss Touch Hug
ไม่ใช่
ฟังเนื้อเพลง
Come back
ไม่ใช่
รีไว
เนื้อมาแล้วเมื่อกี้
วนเหรอ
วนฉันจึงวนกลับมา
วน วังวน
จึงวนกลับมา Move On เป็นวงกลมไง คลิปนี้ออกไปคือเด็กด่านะไอ้แก่ เฮ้ยโอ้โหเราไปทางนี้เลย โบกี้ไลออน
ถูก
ตัวหนังสือตัวอักษร ขั้นที่ขั้นหนังสือ
พี่มาดูแล้วมั้ง
อยากให้รู้ว่ารักเธอจอห์นนี่อันวา
ไม่ใช่ เสียงใครเสียงใคร
พิง
ใช่
รู้ด้วยว่าเพิ่งปล่อยเพลง
เฮ้ย พระเอกคือไอ้เฟย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาได้เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเนี่ย
ที่เธอฝากใจไว้ที่เธอ
สองพยางค์
ดูแลให้เธอดูแลช่วยดูแล
อันแรกอันแรก
ฝากใจ เอา
โอ้โหเพลงโคตรใหม่
อุ๊ยอันนี้รู้
เพิ่งออกวันเนี้ย
ไม่ใช่
ปัน
ไม่ใช่
อ่ะปันแล้วใครต่อ
เดี๋ยวดูจำปันมัน
แมจิก เกฟ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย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 
เหมอ
มือ พยายามอีกนานแค่ไหน คำเพลงหัวใจ เมอ Wall of Heart
ภาษาอังกฤษอ่ะ อุ้ย
ปัน
ปันแล้ว ปันแล้ว
ไอ้น้องไอ้ปัน
ชื่อเพลงอะไร
แบ่งปัน
คนแฟนคลับ
ที่เดิมที่เดิม ที่เดิม
เหมือนกูมานั่งรอท่อนฮุกอ่ะ
อุ๊ยอันนี้รู้ว่ะบอก ตัวเอง ถ้าเขาก็รัก
ถ้าเขา
เฉยๆเขาก็รักยืนเฉยๆเขาก็รักเฉยๆเขาก็รักยืนเขาก็รัก
ถ้าเขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รัก
เฮ้ยตอบเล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 ย
โต๊ะไอ้
พิงพิงพิง ก่อนก่อน VR เลยจบเลย ก่อนแน่นอนไปดูเลย
ดูเลย